พัลซาร์เป็นแกนกลางของดาวฤกษ์หลังการระเบิดซูเปอร์โนวา นักฟิสิกส์พยายามทำความเข้าใจเกี่ยวกับกลไกการทำงานของพัลซาร์นับตั้งแต่การค้นพบในปี 1967 โดยเฉพาะการปลดปล่อยพลังงานที่เป็นจังหวะโดยสามารถปลดปล่อยพลังงานได้ตั้งแต่ระดับคลื่นวิทยุจนไปถึงรังสีแกมมาขณะนี้การจำลองคอมพิวเตอร์แบบใหม่ได้ให้ผลลัพธ์ที่น่าประหลาดใจ พัลซาร์มีสนามแม่เหล็กและสามารถหมุนได้หลายพันครั้งต่อวินาทีซึ่งเปรียบเสมือนไดนาโมที่ทรงพลังสร้างสนามไฟฟ้าอันมหาศาลทำให้สามารถฉีกกระชากอนุภาคบนพื้นผิวของดวงดาวพร้อมกับเร่งความเร็วสู่อวกาศการจำลองด้วยคอมพิวเตอร์แบบใหม่ทำให้เห็นการเคลื่อนไหวของอนุภาคที่น่าทึ่งอนุภาคส่วนใหญ่เป็นอิเล็กตรอนและปฏิอนุภาคโปซิตรอนในการจำลองสีจะอ่อนลงเมื่อได้รับพลังงานที่มากขึ้นอิเล็กตรอนมีแนวโน้มจะวิ่งออกจากขั้วแม่เหล็กโปซิตรอนส่วนใหญ่ไหลออกมาตามแนวลัติจูดของโครงสร้างที่ค่อนข้างเบาบางเป็นแผ่นกระแส current sheet การไหลออกมานี้คล้ายกับลมที่แผ่ไปไกลออกจากพัลซาร์เส้นสนามแม่เหล็กและอนุภาคเคลื่อนที่ไปพร้อมกันดึงเข้าและขยายออกเมื่อพัลซาร์มีการหมุนความเร็วในการหมุนของอนุภาคจะเพิ่มขึ้นตามระยะทางที่ไกลออกไปแต่ก็ถูกจำกัดด้วยความเร็วแสงนักฟิสิกส์ตั้งชื่อขอบเขตนี้ว่าทรงกระบอกแสงซึ่งอนุภาคหรือสสารจะไม่มีทางเดินทางได้เร็วกว่าแสงดังนั้นต้องมีบางสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนที่อนุภาคจะไปได้ไกลถึงขนาดนั้นก่อนถึงขอบเขตของกระบอกแสงการจำลองนี้แสดงให้เห็นว่าอนุภาคอิเล็กตรอนพลังงานปานกลางมีการกระเจิงในวงกว้างและบางอนุภาคดึงเข้ากลับสู่พัลซาร์บางอนุภาคเร่งความเร็วบางอนุภาคช้าลงในที่สุดก็หลุดผ่านจากกระบอกของแสงได้ออกไปสู่อวกาศการจำลองนี้แสดงให้เห็นว่ามีอนุภาคโปซิตรอนเพียงเล็กน้อยที่กุมความลับการแผ่รังสีแกมมาของพัลซาร์และนอกจากนี้ยังมีการกระตุ้นพลังงานมหาศาลณจุดต่างๆในแผ่น current sheet ที่สนามแม่เหล็กมาบรรจบกันการจำลองเหล่านี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถเข้าใจกลไกทางฟิสิกส์ได้มากยิ่งขึ้นดาวนิวตรอนไม่ได้มีประเภทเพียงแค่พัลซาร์เท่านั้นแต่ยังมีอีกหนึ่งประเภทที่สนามแม่เหล็กทรงพลังมากกว่านั่นก็คือ magnetar ที่มาของสนามแม่เหล็กภายในดาวนิวตรอนจะเป็นอย่างไรมาติดตามชมในวิดีโอนี้กันครับ ดาวนิวตรอนเกิดจากการยุบตัวของดาวฤกษ์ขนาด 10 จนถึง 25 เท่าของมวลดวงอาทิตย์ที่มีการใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนจนหมดสิ้น จากนั้นจึงก่อเกิดกระบวนการระเบิดซุปเปอร์โนวาเหลือไว้เพียงแค่แกนของดาวนิวตรอน สมบัติดาวนิวตรอน มวลขั้นต่ำสุดมีค่ามากกว่า 1.4 เท่าของมวลดวงอาทิตย์ โดยดาวนิวตรอนเป็นดาวที่มีความหนาแน่นมาก ซึ่งเปรียบเทียบได้กับมวล 900 เท่าของพีระมิดกีซ่าถูกอัดรวมกันอยู่ในน้ำตาล 1 ก้อน จึงทำให้ดาวนิวตรอนมีความหนาแน่นที่สูงมาก ซึ่งอนุภาคนิวตรอนเป็นกลางทางไฟฟ้า แต่การที่ดาวนิวตรอนเกิดสนามแม่เหล็กนั้น ต้องมาพิจารณาจากโครงสร้างของดาวนิวตรอน โครงสร้างดาวนิวตรอน โดยสามารถแบ่งองค์ประกอบได้เป็น 3 ชั้น ที่ขอบดาวมีอนุภาคที่เป็นประจุไฟฟ้า เรียกว่าไอออนกับอนุภาคอิเล็กตรอน ในชั้นถัดมาที่เป็นขอบด้านในของดวงดาว ก็ยังคงมีอนุภาคอิเล็กตรอน นิวตรอน และนิวเคลียสของอะตอม ส่วนที่แกนดาวอัดแน่นไปด้วยอนุภาคนิวตรอน ซึ่งหมายความว่าการที่ดาวนิวตรอนประเภทพัลซาร์นั้นมีสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นเกิดจากขอบด้านนอกของพื้นผิวของดาวนิวตรอน ที่มีประจุไฟฟ้าจากไอออนกับอิเล็กตรอน ขณะที่ดาวนิวตรอนกำลังหมุนหลายพันครั้งต่อวินาที ก็ทำให้เกิดสนามไฟฟ้าฉีกกระชากอนุภาคต่างๆจากพื้นผิว พร้อมกับเกิดสนามแม่เหล็กด้วยเช่นกัน ซึ่งเป็นที่มาในการปลดปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดต่างๆ ซึ่งมีการแผ่รังสีเป็นลำแสงจากขั้วแม่เหล็กของดวงดาว ซึ่งจะคล้ายกับลักษณะการหมุนของไซเรนหรือไฟจากประภาคาร เมื่อมองดาวนิวตรอนประเภทนี้ไกลๆ มีการกระพริบเป็นจังหวะสั้นๆ คล้ายกับสัญญาณเพาจึงเรียกดาวนิวตรอนประเภทนี้ว่าพัลซาร์ ประเภทของดาวนิวตรอน จากการที่มนุษย์ได้สำรวจจักรวาล ค้นพบดาวนิวตรอนประเภทพัลซาร์ 3,000 ดวง ประเภท magnetar 30 ดวง สุดท้ายกับประเภทที่หาได้ยากที่สุดโดยมีผลของพัลซาร์กับ magnetar รวมกัน ซึ่งมีการค้นพบเพียงแค่ 6 ดวงเท่านั้น โดย magnetar มีสนามแม่เหล็กมากกว่าพัลซาร์ประมาณ 1,000 เท่า ซึ่งหมายความว่าโครงสร้างภายในของ magnetar นั้นต้องมีความแตกต่างจากพัลซาร์อย่างแน่นอน นักฟิสิกส์จึงคาดการณ์ว่าสสารที่อยู่ในใจกลาง magnetar ไม่ใช่อนุภาคนิวตรอน แต่เป็นสสารควาร์ก อนุภาคควาร์กมาจากทฤษฎี quantum โคโมไดนามิกซึ่งใช้ประจุเป็นสีในการแบ่งแยก โดยคำว่าโคโมนั้นแปลว่าสี จากวารสารเนเจอร์ฟิสิกส์ในวันที่ 1 มิถุนายน ปี 2020 ได้ตีพิมพ์งานวิจัยในชื่อว่าหลักฐานสำหรับแกนสสารควาร์กในดาวนิวตรอนมวลมาก จากงานวิจัยได้ผลสรุปว่ามวลดาวนิวตรอนขั้นต่ำประมาณ 2 เท่าของมวลดวงอาทิตย์มีสสารควาร์กในใจกลางดาวนิวตรอน การเกิดสสารควาร์กภายในใจกลางดาวนิวตรอน ซึ่งนิวตรอนนั้นประกอบด้วยควาร์ก3อนุภาคคือ ดาวควาร์ก2อนุภาคกับอัพควาร์ก1อนุภาค เชื่อมกันด้วยอนุภาคกลูออน จากการที่ดาวนิวตรอนมีมวลมากทำให้ในใจกลางดวงดาวมีการกดอัดความดันสูง อนุภาคนิวตรอนที่ประกอบจากควาร์ก3ตัว จึงกลายเป็นสถานะควาร์กกลูออนพลาสมา โดยนักทฤษฎีบางคนอาจจะใช้คำว่า exotic โดยคิดว่าอาจจะไม่เกิดเป็นสถานะควาร์กกลูออนพลาสมา แต่ที่แน่ๆสองหลักการนี้เชื่อว่าภายในมีอนุภาคควาร์ก การที่ภายในใจกลางดาวนิวตรอนมีสสารควาร์กอยู่นั้น น่าจะเป็นผลทำให้เกิดสนามแม่เหล็กของ magnetar ขึ้นมา ซึ่งสสารควาร์กนั้นจะทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่มีชื่อว่า สภาพนำยิ่งยวดแบบสี color superconductivity ก่อนที่จะไปในส่วนของสภาพยิ่งยวดแบบสี ต้องมาเข้าใจเกี่ยวกับสภาพยิ่งยวดกันก่อน ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับ superconductor ซึ่งเป็นวัสดุที่มีความต้านทานทางไฟฟ้าเป็นศูนย์ เมื่ออยู่ภายใต้อุณหภูมิค่าหนึ่ง ซึ่งเป็นอุณหภูมิวิกฤตมาพร้อมกับปรากฏการณ์ Minor Effect เมื่อวัสดุที่เป็น superconductor อยู่ภายใต้สนามแม่เหล็ก เมื่อลดอุณหภูมิให้ต่ำกว่าอุณหภูมิวิกฤต ก็จะเป็นการผลักสนามแม่เหล็กออกจาก superconductor จากตัวอย่างเมื่อเทไนโตรเจนเหลวที่เย็นจัดใส่ superconductor เมื่ออุณหภูมิของ superconductor ต่ำกว่าอุณหภูมิวิกฤตสามารถยกแม่เหล็กให้ลอยขึ้นได้ การที่ superconductor มีความต้านทานทางไฟฟ้าเป็นศูนย์ประกอบกับมีปรากฏการณ์ Minor Effect ซึ่งอธิบายด้วยทฤษฎี BCS โดยมีส่วนสำคัญคือ การจับคู่แบบ Cooper Pair ซึ่งเป็นการจับคู่ของอนุภาคอิเล็กตรอน 2 ตัว ที่มีพฤติกรรมแบบเฟอร์มิออน เมื่ออิเล็กตรอน 2 ตัวจับคู่กัน ก็จะประพฤติตัวแบบอนุภาคโบซอนทำให้เกิดการไหลของอิเล็กตรอนเหมือนกับความต้านทานเป็นศูนย์ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยากทราบเนื้อหาเกี่ยวกับอนุภาคโบซอน ก็สามารถกดได้ที่ไอคอนด้านบนขวานะครับ Color Superconductivity โดยในทางทฤษฎีมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นภายในใจกลางดาวนิวตรอนที่มีสสารควาร์กอยู่ภายใน ซึ่งอาจจะเป็นที่มาของสนามแม่เหล็ก magnetar โดยในการพิจารณาเกี่ยวกับอนุภาคควาร์กนั้น ต้องใช้ทฤษฎี quantum โครโมไดนามิกที่นำมาใช้ในการอธิบายสสารควาร์กที่มีความหนาแน่น ควาร์กนั้นมีประจุไฟฟ้าและประจุของสี ควาร์ก2ตัวสามารถจับคู่กันได้ คล้ายกับคูเปอร์แพร์แต่เป็นการจับระหว่างควาร์ก2อนุภาค มีโอกาสทำให้เกิดปรากฏการณ์ Color Superconductivity โดยมีการคาดการณ์ทางทฤษฎีว่าอุณหภูมิวิกฤตนั้นอยู่ที่ประมาณล้านล้านองศาเซลเซียส ในปัจจุบันการศึกษา magnetar กับสสารควาร์กที่อยู่ภายในดาวนิวตรอนนั้น สามารถศึกษาได้จากการปะทุพลังงานของ magnetar ซึ่งเกิดขึ้นจากการสั่นไหวของแผ่นดินไหวบนดาวนิวตรอนที่มาจากแกนดาว ซึ่งเป็นสภาพที่หาไม่ได้ง่ายในจักรวาล ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแก่ทางช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ